แล้วนะครับ เราได้ทำงานร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการร่างพรบฉบับนี้เรียกว่าพรบนักก้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มาตรานะครับ วันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กระบวนการต่อไปก็เราทางกระทรวงการคลังก็จะชงพรบนักก้านี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.นะครับ แล้วก็เข้าสู่ชั้นของกฤษฎีกา แล้วก็ไปสภาต่อไปนะครับ ก็ถามว่าทำไมเราถึงต้องมีพรบฉบับนี้ และพรบฉบับนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่เป็นพรบใหม่ทั้งฉบับนะครับ มีความสำคัญ เพราะมันจะเป็นการยกเครื่องและการเปลี่ยนกลไกการค้ำประกันสินเชื่อ และการปล่อยสินเชื่อของประเทศทั้งหมดนะครับ ถามว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานอย่างไรผมเล่า ปัญหาก่อนละกันว่าปัญหาของประเทศไทยในในปัจจุบันคืออะไรนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบสภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวม อยู่ในฐานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีทิศทางที่มีลักษณะในการผงกหัวขึ้นนะครับ แต่ปัญหาสำคัญสำหรับประเทศไทยปัญหาหนึ่งนั่นคือเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ นักก้าเป็น หน่วยงานของรัฐ ที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ นะครับ ก็จะถูกตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะบริหารโดยมีคณะกรรมการสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งที่เป็นคณะกรรมการนโยบาย อีกชุดหนึ่งที่เป็นคณะกรรมการที่ดำเนินการ day to day operation นะครับ ชุดแรกจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ชุดที่สองจะมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานนะครับ ก็ เรื่องของนักก้าก็จะ เรื่องของฐานข้อมูลด้วยนะฮะ ในเรื่องในพรบฉบับนี้ได้กำหนดให้ หน่วยงานต่างๆส่งข้อมูล นักก้าต้องมีข้อมูล เพราะว่านักก้าต้องประเมินความเสี่ยงบุคคล นักก้าต้องมีข้อมูลในเรื่องของ รายได้ เรื่องของ การเสียภาษีการอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นร่างพรบฉบับนี้จึงได้กำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทย สถาบันคุ้มครองเงินฝาก สรรพากร ศุลกากร สรรพสามิต กรมที่ดิน กรมพัฒนาธุรกิจการค้า การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค เครดิตบูโร ผู้ให้บริการโทรคมนาคมนะครับ ต่างๆเหล่านี้ส่งข้อมูล ของบุคคลที่เป็นการปกปิดรายตัวนะครับ ไม่ไม่ประเทศไทยนี้ขับเคลื่อนโดย เอส เอ็ม อี ค่อนข้างเยอะ และ เอส เอ็ม อี เป็นภาคส่วนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ การที่ เอส เอ็ม อี มีความเสี่ยงสูง นั่นหมายความว่าเขาเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินได้น้อยนะครับ นั่นคือเป็นปัญหาว่ามันไม่มีแรงขับเคลื่อนว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยจะมีแหล่งเงินทุนสำหรับการขับเคลื่อนธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เสี่ยงหน่อยนี่แทบจะไม่ต้องคุยกันนะครับ ในปัจจุบันว่าเขาจะเอาแหล่งเงินทุนไหนในการขับเคลื่อนธุรกิจ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ในปัจจุบันเราใช้เรื่องของกลไกบสยครับในการแก้ไขในเรื่องของการทำ พี จี เอส หรือการค้ำประกันสินเชื่อในการลดความเสี่ยงของพี่น้องประชาชน พี่น้อง เอส เอ็ม อี ก่อนเข้า ในในในการเข้าไปขอสินเชื่อของของสถาบันการเงิน ถามว่าดีไหมดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่เพียงพอนะครับ เราเราจึงก้าวไปสู่อีกหนึ่งกลไกนะครับ เป็นกลไกที่ชื่อว่าสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติ หรือชื่อว่านักก้า อันนี้จะเปลี่ยน Ecosystem หรือเปลี่ยนกลไกการเข้าถึงสินเชื่อของประเทศใหม่ทั้งหมดเลย